คอหวยส่องลุ้นโชค เลขเด็ดหางประทัดบวงสรวง 5 มหาเทพ วัดสว่างอารมณ์ ตัวแทนคนไทยในออสเตรเลีย บวงสรวง 5 มหาเทพ วัดสว่างอารมณ์ ด้านคอหวยไม่พลาดลุ้นโชคจากเลขเด็ด หางประทัด วันที่ 20 เมษายน 2567 ที่วัดสว่างอารมณ์ แค่แถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม พบว่าบริเวณด้านหน้าศาลา พระราหูแปดทิศ นายสุพัชชัย ศิวปฐมชัย อายุ 58 ปี เป็นตัวแทนของกลุ่มนักธุรกิจร้านอาหารไทยในนครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ได้เดินทางมาพร้อมกลุ่มบ้านสวนธรรมสุขและคนไทยในออสเตรเลีย ร่วมเดินทางมาประกอบพิธีบวงสรวง 5 มหาเทพ ประกอบด้วย ท้าวหิรัญพนาสูร พระราหู ท้าวเวสสุวรรณ พระพิราพและพระพิเภก ซึ่งเป็นเหล่ามหาเทพที่ประทานพร ทั้งความสุข ความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทองและความร่ำรวย โดยมีพระครูยะติธรรมานุยุตหรือหลวงพ่อแป๊ะ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ ให้การต้อนรับและเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสรวงให้ ในการประกอบพิธีบวงสรวงครั้งนี้ คณะของนายสุพัชชัย ได้นำสิ่งของเซ่นไหว้ มากราบไหว้เป็นเครื่องบูชาด้วย เช่น ธัญพืช ถั่ว งา ขนมหวาน ผลไม้ 9 อย่าง สิ่งของมงคลข้าวตอกดอกไม้ พวงมาลัยดอกไม้สด มาถวายเป็นเครื่องบูชาด้วย หลังเสร็จสิ้นการประกอบพิธี หลวงพ่อแป๊ะได้มอบผ้ายันท้าวเวสสุวรรณและเหรียญเนื้อผงท้าวหิรัญพนาสูรด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณให้กับคณะที่เดินทางมาทุกคน เพื่อนำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ด้านนายสุพัชชัย เปิดเผยว่าตนเองและเพื่อนๆ ในกลุ่มบ้านสวนธรรมสุขได้มาร่วมกันสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 5 มหาเทพ ของวัดสว่างอารมณ์ โดยถือฤกษ์ดีในวันเกิดวันอาทิตย์ มาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดขุมทรัพย์บารมี โดยนายสุพัชชัย เผยว่าตนศรัทธาหลวงพ่อแป๊ะมานานหลายสิบปี เรียกว่าเป็นศิษย์เก่าแก่ที่ศรัทธาหลวงพ่อแป๊ะ และนายสุพัชชัยยังเผยอีกว่าเมื่อถึงเวลาในทุกๆปี ครบปีแล้วก็จะมากราบไหว้หรือเรียกว่าเป็นการบูชาครู ตามความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคล ทุกวันนี้ร้านอาหารที่เปิดอยู่ที่ออสเตรเลีย ดีวันดีคืน เพราะได้รับคำสั่งสอนจากหลวงพ่อแป๊ะทำให้ประสบผลสำเร็จ ในระหว่างที่อยู่ที่ออสเตรเลีย ตนเองก็ทำตามคำสอน จนชีวิตพลิกผัน มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ประสบผลสำเร็จ เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อแป๊ะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ ที่ตนเองนับถือช่วยเหลือให้ชีวิตตนพลิกฟื้น เมื่อเดินทางกลับมาเมืองไทย ก็จะชวนพรรคพวกคนไทย ที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร หรือทำธุรกิจต่างๆ เพื่อมาทำบุญและบวงสรวงใหญ่ด้านหน้า 5 มหาเทพ ซึ่งตนเองและเพื่อนๆ เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ทำให้คนที่มากราบไหว้ร่ำรวย ประสบผลสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้ นายสุพัชชัย เผยอีกว่า ในเมื่อมาขอพรจาก 5 มหาเทพแล้ว ก็เลยถือโอกาสขอโชคลาภด้วย โดยนำประทัดมาจุดเอาฤกษ์เอาชัยในครั้งนี้ด้วย เพื่อขอโชคลาภจากหางประทัดได้หมายเลข 2 2 และ 4 9 3 พร้อมกับจะส่งหางประทัดไปให้เพื่อนที่ออสเตรเลียได้ดูด้วย ส่วนตนเองยังบนไว้อีกว่า หากได้โชคก็จะมาทำบุญใหญ่ พร้อมมาเปิดโรงทาน และที่สำคัญได้ลงยันหลังมือ เปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาล ตามความเชื่อ ซึ่งในช่วงนี้มักมีผู้นิยมเดินทางมาลงยันหลังมือ กับหลวงพ่อแป๊ะจำนวนมาก เนื่องจากหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่